สวัสดีครับหลงกระพง วันนี้ก็เป็นปลาซิง มินินะครับห้าสิบโล วันพฤหัส ช่วงสงกรานต์นะครับบ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกก็ มีพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์นะไม่แน่ต่อจันทร์อังคารด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจติดตามในเพจดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงช่วงสงกรานต์เขาก็ เปิดให้ตกนะยาวเลยครับคนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ ไม่ใช่น้อยนะครับ ปลาตัวค่อนข้างใหญ่น่าจะไซส์เกือบสองโลเลยนะบางตัว ก็มาตามกันดูแล้วกันมีปลาใหญ่ด้วยนะครับน่าจะไซส์ไซส์เจ็ดโลนะเห็นว่านะเจ็ดถึงแปดโลแล้วก็ไซส์สามไซส์สี่นะรวมแล้วสี่ตัว แล้วก็มีน้องบางคนก็ที่ผมแนะนำเอาไปตกก็ได้ปลานะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะสิบเอ็ดตัวงานเก็บ ก็ถือว่า ดีใจนะครับ ผมสอนอะไรไปแล้วก็มีน้องเอาไปใช้เพื่อนๆมือใหม่เอาไปใช้แล้วกิน ได้ปลากลับบ้านเยอะก็ดีใจด้วยครับก็ฝึกต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนมือใหม่ที่ยังไม่เคยลองก็ลองซะ
เอาอีกแล้วงานนี้จะเน่าคู่อีกแล้ว
แล้วแล้วคนนั้นล่ะคนนั้นคนนั้นคนละอันเขาคนละอย่างกับเรานะไอเราน่ะเหมือนกัน
เนี่ยมันจะแดกคนนั้นเนี่ยดิ
ใช่ไอเราเนี่ยจะไม่กินอ่ะ
กัดยับกับกันแก๊ปคนละยี่ห้อกัน
มันก็น้ำเช้าก็เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวผม
เอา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 ด้วยเอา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 มาเราแม่งคู่กันนะเดี๋ยวอย่านะอย่านะมีปัญหานะ
เอาอะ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 ล่ะ
ก็เหลือเวลาไม่มากครับ คนก็เยอะนะวันนี้วันพฤหัส
กัดยับมาอยู่ในการแก๊ปได้ไงเนี่ย
ก็เหลือ คนค่อนข้างเยอะเลยครับไม่ใช่น้อย เยอะมาก แถวนี้ก็น่าจะเกือบยี่สิบฝั่งนู้นก็น่าอีกสิบกว่า รวมแล้วก็เกือบห้าสิบ สี่สิบกว่าเกือบห้าสิบคันได้ครับ ถือว่าเยอะเลยนะวันนี้ วันธรรมดาก็เริ่มแปดโมงครึ่งนะครับที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอก เสาร์อาทิตย์ก็เริ่มแปดโมงเช้า ก็เผื่อพวกที่ทำงานยัง
ใครบอกสงกรานต์คนน้อยครับ
เยอะจริงอ่ะ
ไม่มีอยู่จริง
ใช่
ใครบอกสงกรานต์คนน้อยไม่มีอยู่จริง
เริ่มแล้ว จะกัดเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าปลาเพิ่งปล่อยไม่กี่วันเอง เนาะสองวันเองเนาะ น่าจะไม่ค่อยเอาเท่าไหร่หรอกดูแล้ว งานเก็บละ ดูแล้วยากครับไม่ได้ง่าย เงียบเงียบ ไม่ค่อยไม่เดือดนะวันนี้ ว่าไม่น่าจะเดือด มีกัดนะ มีกัดเว้ยดึบแต๊บปะ
ยังตัวเลย
แต๊บอยู่ กัดแต๊บอะ
ตัดส่งไว้อย่างนี้แหละ
ฮะ
เปิดทีตระกูลส่งมั่งเนาะ
นี่ก็ปล่อยไปแล้วนะวิ่งให้มันบึ๊บบึ๊บไปแล้วเมื่อกี้ ไม่ไปอ่ะ ผมว่าการแลนนี่แหละเดี๋ยวเด้อ แดกการแลนอีกเดี๋ยวก่อน
โดนกันปะเนี่ยเขาล้วงมาล้วงฝั่งนี้เลย
<laughs> ฝั่งตัวเองก็มีนะ ใกล้ๆนั่นแหละ กัดไปหนึ่งทีนะครับแต่ว่าไม่ติด มีกัดอยู่เหมือนกันเบาๆ
อ้าวสวนกันเลยนะแปรเรา
โอ้ยในน้ำเลย
กัดไปหนึ่งครั้งนะ ทีเดียวมันก็หายปลาเพิ่งปล่อยครับไม่น่าจะ ไม่น่าจะกินเท่าไหร่ ไม่น่าจะกัดสักเท่าไหร่ ก็อาจจะมีตัวบางตัวที่กัดอยู่ ผมว่าตายการแลนอีกเหมือนเดิมอะเชื่อ
โดนครับโดนครับเอาไปเลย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 
ตายการแลนเหมือนเดิมอยู่แล้ว ไม่น่าจะกัดใหญ่ๆสักเท่าไหร่
สวัสดีครับ
ดูแล้วเงียบครับผมรีบเปลี่ยนดีกว่าเนาะ เรารีบเปลี่ยนเป็นการแลนดีกว่า ดูแล้วไม่น่าจะเอา เป็นการแลนกันเลยดีกว่าครับ ดูแล้วกัดยาก ดูแล้วกัดยากครับไม่ได้ง่าย การแลนดีกว่าลองไปเลย เป็นยังไง ว่าดูแล้วไม่น่าจะเอา ไม่น่าจะกัด กัดยากครับ คือยากคือมันปล่อยไม่กี่วันเองครับมันก็เลยน่าจะกัดยาก สองวันเองนะครับ ปลาห้าสิบโลกับแต่ปลาเก่าน่าจะมีอยู่ ก็คงหวังว่าเป็นปลาเก่าน่าจะกัด เราก็หวังปลาเก่า ก็เคาะกาแลนเลยครับ กัดผมไปทีอ่ะเออเมื่อกี้ใช่ ดูดิกินไหมล่ะเรือตะกอ มันไม่เอาอ่ะ
เอาเลย
เอาแล้วมันมันแนบว่ะมันทีเดียวมันไม่เอาแล้วอ่ะ มันปล่อยไปเลยอ่ะ มันแนบไปทีเดียวเองดึ๊บดึ๊บดึ๊บแล้วก็ปล่อย แค่นั้นเอง ไม่กัด ไม่กัดก็เล่นเลยครับการแล่นเลยแต่เช้า
เฮ้ยเริ่มตื่นแล้วเริ่มตื่นแล้ว
เริ่มตื่นนะ
หลุดไปแล้วเหรอ ได้อยู่
ว้าววันนี้ก็มาเร็ว วันนี้ก็มาเร็วล่ะ
เงียบครับ
สายตลิ่งไม่มีเลยเว้ย
ไม่มีดิ ไม่เอา ไม่กัด ปาล์มเพิ่งพักแค่สองวันเอง ใช่ป่ะ ปล่อยเมื่อวันอังคารใช่ไหม มันก็เลยกัดยาก
ผมก็คิดว่ามันน่าจะ ไอของเก่ามันน่า
น่าจะเอาอยู่ไงน่าจะมีกัดแต่ไม่เอา
ด้วยจำนวน
ใช่ มีกระแทกไปทีเดียวเองอ่ะแล้วก็ไม่เอาอีกเลย วันนี้
เลยดีกว่าผม
ก็บอกแล้วไงเคาะเลย มีก็กินมีก็กัด
โดนก็โดนก่อนเลย
ใช่แล้วถูกต้อง เอาเว้ยตัวแรกก่อนนะ ได้ละรอดจากการันนี่แหละครับ ตัวแรก เอาหาเหยื่อหายไปซะแล้ว การัน ตัวแรกครับจากการันสีเขียวแล้วนะเรียกฟ็อก ถือว่ารอดแล้วหนึ่งตัวเหรอ นอกปากอีก
นอกปากผ่าพางตัวเดียวอยู่เงี้ย
อืม
กินชายย่า
ใกล้ๆเลยใช่ไหม
ตกใจเลย ตกใจมือกระตุกเลยครับตึ๊กปุ๊บใส่เลย มันก็เลย
ไม่รู้อะไรกระแทกกระใส่ก่อนแหละ
มันก็เลยเสียวมากเลยออกนิดนิดเดียวก็หลุดนะ
เอ้าใส่ดิ
อืม รอดแล้วนี่เราอ่ะ สอง
สองหน่วยแล้วก็
สองหน่วยแล้วอ่ะเฮ้ย เอากัดตอนไหนเนี่ย
ยุ่งอะไรบ้านผมเนี่ย
ปะยาง
จุลาดำ อะไรแลนดำมาแหละ
ช่วยเหลือตัวเองเว้ย
ชั่วโมงนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน
ใช่ครับ ชั่วโมงนี้ตัวใครตัวมันอ่ะ
ไม่ค่อยชอบช่วยตัวเองด้วยไม่สนุก
โอ้โหงัดขนาดนั้นเลยเอ้ยไม่ต้องช้อนแล้วมั้งทีหลังอ่ะ
ไม่ได้งัดครับมันมันเทคช่วยช่วยจังหวะเรางัด
ทีหลังไม่ต้องช้อนแล้วล่ะ
แม่งเทคช่วย ปิวเลย
ไม่โดนไม่โดน
พ่อเลย
ไปทางนี้ไปทางนี้
ตึกใกล้ๆเลยบอกแล้ววันนี้
อ่าโอเคไม่โดนไม่โดน
เงียบอยู่นะครับไม่มีอะไรกัด ก็อาศัย เดินไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะชอบเดินไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเจอตัวมัน ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ไงนะสะกิดไหม
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
อะไรเนี่ยครับ
สวัสดีจ้า
เป็นไงบ้างพี่
ได้ตัวเดียวเองเงียบ
น้องยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลยค่อยๆหาค่อยๆหา ยังไงเจอยัง
ครับ
เจอยังจ้า
เจอแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ครับแล้วอะไรกี่ตัวแล้ว
ตัวเดียวกัดทีเดียวเอง ได้กัดสองทีน้ำเช้ากัดไปตึ้งก็ไม่อยู่
เหมือนกันเลยน้ำเช้าผมโดนกระแทกตัก
ไม่เดินหาย
ไม่อยู่เฉย
หายหางพับเลย
โอ้โหนั่นหนังมาถึงแย่งผมเลย
หาย หางพับเลย
โอ้โหนั่นหนังมาถึงแย่งผมเลยเว้ย ไม้เดียวเลยอ่ะ
ฮุกวะ
ไม้เดียวเลย
อืม มันนิ้นเปล่า
ผมไม่นินนะ
<laughs> พงครับพง งานเก็บเราน่าจะได้นะพูดถึงอะ โอเค คาแรนเพิ่มอีกหนึ่งตัว ตัวใหญ่ไว้ ตัวนี้น่าจะสักโลกว่าเนี่ย ตัวค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ กัดสีนี้นะ เล็ก สีเขียว เอาปลาไปเก็บก่อน ตั้งต่อ ไปเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ สีเขียว
พี่เป็นคนรักก็เป็นอย่างนี้แหละ
แม่
ชอบไปทีพี่
เนี่ยเห็นไหมไม่มีหรอกจะโดนฟรีๆ
ไม่ได้แล้วต้องเอาคืน
ต้องได้คืน
ต้องเอาคืนแหละ สาบอก เนี่ย หลังน้ำเงิน
อ๋อยืนเคาะอยู่ตั้งนานนะ
แหกเลยครับ ตามต่อตามต่อนะ ก็ มีรอยก็อย่าลืมตัดล่ะครับ เผลอไม่ได้ครับ ถึงจะเป็นฟูโรร้อยบางทีก็ เยอะๆมากก็ต้องตัด โอกาสขาด ค่อนข้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สายใหญ่ๆไม่เป็นไรครับแต่สายเล็กๆก็ต้องตัดนะ ฟูโรคาร์บอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับฟูโรเคลือบเหมือนกัน ขาด มีแน่
กลางข้าง
แต่ วันนี้ก็ไม่เรียกว่าจะกัดยากไอ้กัดง่าย
หาเอาอ่ะ
หา
ต้องใช้คำว่าหาเลยอ่ะ
หาก่อนดึงหน่อยครับ
ต้องหา
เลยนะ
ต้องหาอย่างเดียวครับวันนี้ อุ๊ย
อ้าวเรียบร้อย
พามพา
บามบาม
ม
เอ๊ะสายอะไรเนี่ยทำลายตัวเองอีกแล้ว
เรียบร้อยวันนี้วันของเขามาแล้ว
ทำไมเขาใจดีจังวันนี้ หลานบอกกูจะพลาดนะเนี่ย
ตกอยู่ริมตลิ่งเลยนะ
อืมเห็นละ
แต่ว่าทางแดง
ใช่ เดี๋ยวไปต่อสายกัน ไม่เขาค่อยผมต่อเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะปลาใหญ่มันจะกัด มันเลยต้องไปต่อซะละต้องเชื่อผมนะตัวใหญ่ด้วยนะ ฮะ ต้องชี้เป้าให้เห็นไหม
ไปซ้ายนะ
อืม
อย่าอุ้ยก็พอ
เดี๋ยวเพิ่ง
อย่างเดียวเลยอ่ะสายเล็ก
นี่ก็สายเล็ก กันแล้วเหรอกระดี่กินยกมั้งยัง
อย่าออกลูกนั้นดิ
ไม่เอา
ลูกน้อยใจอีกแล้วอ่ะ เก็บของกลับบ้านอีกเก็บของกลับบ้านไม่หา
แล้วไปตกไหนมาไม่เคยเจอเลย อ๋อพักทำไมอ่ะ อ๋อเออใช่อิสลามหยุดใช่ไหมศีลอด
จำเลยคุยตัดตลอด
<laughs> แอคชวนคุยฮะ
อย่างน้อยเราก็มีส่วนร่วม
ได้ครับ เห็นไม่ได้เลย เห็นปุ๊บว่ายหนีอ่ะ มันก็สะบัดน่าดูเลยนะเนี่ย เอออย่าเรียกกูบ่อยสิเฮ้ยก็อัดขึ้นก่อน ขอบคุณครับ แต่งเกลียวแต่งเกลียว อุ้ยโทษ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  ม่วงม่วง ฟอกม่วง ฟอกม่วงครับ นี่ นิดเดียวเองอยู่ปลายปาก ตัวใหญ่นะปลาตัวค่อนข้างใหญ่ สีม่วงครับ ตัวค่อนข้างใหญ่อยู่ ครับเดี๋ยวไงก็ตามต่อมันจะกินอีกไหม
เอาอัดวิดีโอหน่อยเร็ว ยังชิยัง สายไม่คิดอ่ะ ไม่สายที่กับปลาหลุดยัง ที่เราหมุนอยู่ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ยังยังยังที่ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
โดนไปใหญ่แล้วครับ อันนี้ไปถ่ายให้วิดีโอ เห็นมันเป็นวงเลยเหมือนกัน น้องอ้นเหยื่ออะไรน้องอ้น
อีซีรีส์ครับผม
อีซีรีส์ครับ ปลาก็น่าจะสักเจ็ดแปดโลได้มั้งตัวเนี้ย วางเข้าไปข้างในเว้ย เข้ารหัสแล้วนะเข้ารหัสแล้วนะเว้ย
ไปรหัสนะจ๊ะ
เดินไปนู้นเดินไปนู้นเดินเดินไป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 อ้น เดินไปเดินไปถอยไปถอยไป หลุดไปหลายตัว
เปลี่ยนเลยเฮ้ย
อันนี้ก็โดนปลาใหญ่ครับบ่อนี้ที่ปล่อยไปประมาณสี่ตัวตัวนี้น่าจะตัวใหญ่สุดละกินปากนอกมั้ง
อาจจะเข้าไปแล้วเนี่ย
อืมดูเหมือนจะ
เข้าไปแล้วว่ะกิ๊บ เข้าไปแล้ว เข้าแล้วนี่ไง
ปล่อยทะลุไปเลยก็ได้มั้ง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ปล่อยแล้วเดี๋ยวเกี่ยวข้างนอกเอาเลยบอกว่า ค่อยๆค่อยๆออกมาเลยใช่ไหม ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น มันก็ยังวิ่งเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย
อืม มันเหมือนเสาไงหรอ
ใช่ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นไว้
ถ้าขึ้นน้ำตะแคงขึ้นอย่างนี้ละเสร็จ
เสร็จเสร็จตะแคงขึ้นนี่โดนละถ้าไม่ไม่กระโดดอีก
ตะแคงมันหมดแล้วมันเสร็จ
ไม่น่าจะกระโดดแล้วล่ะ
ตะแคงแล้วไง
ไม่น่าจะกระโดดละ ปลาใหญ่ครับ ที่บ่อปล่อยไว้สี่ตัวตอนนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่สุด น่าจะแปดโลนะ เห็นน้ำมันกระเพื่อมวิ่งเลยบูทไปเลย โอ้ใหญ่สุด
แน่นอน
มองไม่เห็นเลย
กลืนกลืน เฮ้ยระวังโดนเบ็ด กลืนกลืน
สิบห้าด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ของเรา เราเราเราบอกว่ามันอยู่ได้มันระวังกระโดด หงายละหงายละ หงายละหงายละ
บอกแล้วไม่เหลือ
ได้กว่านี้ตั้งนาน
ไออ้น บอกแล้วมึงให้กูบอกให้มันเปลี่ยนสายอ้น อ้น บอกแล้วให้เปลี่ยนสายใหญ่หน่อยเราอะ ดูสิ
สายจะตายอยู่แล้วนะอะไรเงี้ย
มึงมันหงายท้องแล้วนะ
เออยังก็ตายอะหลาน
โอ้แม่งพลิกพลิกปุ๊บช็อกสิบห้าก็อย่างเงี้ยแหละบอกว่าถ้าเรามานะเราเป็นสายเล็กๆฟูโรเนี่ย
ไม่เหลือ
ก็ใช่ไงมันกลืนไงถ้ามันกินนอกปากก็ไม่มีปัญหาหรอก ก็โอเคก็ถือว่าเรียบร้อยไป
ขาดช็อกเลยพี่
ขาดช็อกครับ
ไม่สี่
เฮ้ยได้หกไหมเหรอ
หลุดไปสองเลยสิกัดหกหลุดสอง
แล้ว
หนึ่งหางครับ
ได้กี่ตัวครับ
สองครับ
หนึ่งตัว
ตัวครับ อันหนึ่งตัวครับ
โอ้วันนี้อะไร
สองครับ
อืมหลุดไหม
มีหลุดไปตัวเดียว
กี่ตัววันนี้
ตัวเดียวครับ
ไอ้ดูดิดูดิคนนี้ดีกว่าคนนี้
สี่ค่ะ
อ่าวันนี้มึงโดนผัดขิงคราวที่แล้วผัดไปเยอะนะ คราวนี้ผัดแต่ขิงไม่ต้องใส่น้ำมันใส่เลยนะเอาแต่ขิงอย่างเดียวเลยนะ ยอมต้องยอมเขานะวันนี้เขามานะผมกัดกระดีกี่ตัวนะสาม
กะหรี่สามปักหนึ่ง
ปักหนึ่งด้วยปักลอยมีหลุดหนึ่งตัวด้วย เออไม่ธรรมดา เงยหน้าเงยตามาหน่อยสิ น้องวันนี้ได้ สามโอ้โหแป้งปลาใหญ่เนี่ยหลุดนะ เงยหน้ามาสินะ ไม่ต้องเสียใจหรอก
เสียดาย
ปลาเล็กก็หลุดตั้งหลายตัวนะห้าหกตัว
ห้า ปลาใหญ่หนึ่ง
นะ ไม่งั้นก็รวยที่สุดในบ่อแล้วนั่นเนี่ย
โอ้โห น่าจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
คนคน คนเยอะนะแต่ว่าเสือกกัดเราเลย
ใช่พี่
อืม
เหมือนแบบเจอแอคเจออะไร
ใช่
จังหวะได้
แต่แต่ก็ต้องหลังต้องเชื่อพี่มั้งนะ
ครับ
นะ เปลี่ยนซะนะบางทีอ่ะบางทีมันมีโอกาสแต่เราก็เสียโอกาส
ใช่
นะเราใช้สาย
พลาดเอง
ฟูโรคาร์บอนเนี่ยสิบห้าปอนด์ใช่ครับปลาประมาณไซส์โลเนี่ยมันกินได้
เอออยู่
โลนิดโลหนึ่งโลสองเนี่ยโอเคมันก็ยังพอเขาเรียกอะไร พอแบบเลี้ยงเลี้ยงมันอ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่
ไอ้
แต่แต่พอเราใช้ สายฟูโรเล็กไปมากเกินไปเนี่ยเวลาปลาใหญ่มันกินก็หนึ่งนะครับ ธรรมดามันก็เลยพลาดโอกาสไป
ใช่
นะ
ไม่คิดว่ามันจะกินด้วย
ใช่ครับแต่ก็บางที
แต่ก็เผื่อไว้หน่อยก็ดี
อาจจะจริงๆค่ะใช่ครับแต่เผื่อไว้หน่อยมันก็จะดีไม่งั้น
เออ ใช่
เราก็มีโอกาสรอดได้เยอะกว่านี้ไม่งั้นก็รวยกว่านี้
ใช่
ปลาใหญ่เสียดายอย่างน้อยก็ปลาใหญ่เราก็ได้ละ
พลาดเองพลาดเอง
นะ
ถือว่าพลาดเอง
ครับไม่เป็นไรคราวหน้าก็รู้ไว้
ครับผม
เออ ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับวันนี้
ทำไว้นี่ กระชังไว้นี่แหละ
ก็เป็นงาน ยาก อีกวันหนึ่งเพราะว่าคนเยอะแล้วปลาปล่อยได้ไม่นาน
ใส่ห้าหกตัวนะ
ก็ปล่อยได้แค่สองวันแต่มีปลาเก่าอยู่ประมาณสี่สิบ ปลาเก่ากี่อะไรสี่สิบกว่าตัวใช่ไหม สี่สิบกว่าตัว ก็มันโดนมาหมดแล้วล่ะครับปลาเก่า ก็ถือว่าปลาใหม่ที่ปล่อยไปเนี่ยมันเป็นปลาใหญ่มันก็จะกัดยากนิดหนึ่ง แล้วปล่อยได้แค่สองวันเอง ก็ถือว่าเป็นงานยากแต่ว่าก็หลายคนนะครับเขาก็จะได้กันแหละตัวสองตัวสามตัว ทั้งหมดมันห้าสิบกว่าห้าสิบคันน่ะมันก็ โอกาสมันเฉลี่ยไปมันก็แต่ละคนก็ได้ปลาน้อย ปลามากแต่เสียดายน้องอ้นนะครับจริงก็ควรจะได้ปลาเยอะนะครับแต่เขาพลาดเอง อย่างผมก็ตั้งแต่เช้ามากัดปลายางตัวเดียวแต่ก็ไม่อยู่นะฮะกัดไปทีเดียวนอกนั้นก็จะเป็นกาแลน ก็ถือว่าวันนี้มันเป็นเหมือนงานเก็บนะครับสามร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าโอเคผมก็ได้ประมาณสามตัวนะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกดติดตามกันด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ สวัสดี วันนี้ก็ได้ปลาสามตัว ช่างเลยอ่าตัวแรกหนึ่งโลหนึ่งขีด ตัวที่สอง โลสี่ โลหก